นยาวกว่ามันมาเลยนะ
แทงทะลุปอดเลย
ปวดนะ แทกทะลุปอดพ่อแม่พี่น้อง ยาวเยอะ ปวดนะน้องแก้มยืด โอ้เด้อบักโก้ วอร์มร่างกายครับ โค้ชจับผมไปตรงหนึ่งก่อน ผมจะดูรอยตีนกับตะวันฉายนะครับ จะดูนะครับ ผมจะดูตีนผมกับตีนตะวันฉายนะครับ ดูครับกันใส่เบอร์อะไรกัน
45
45นะครับเบอร์45โอ้โห เพิ่งด้วย คงยาวเยอะ วันนั้นน้องแก้มยืด โอ้เด้อบักโก้ โก้ได้หนึ่งบักโก้ อันนี้ก็บักโก้ แต่ละจนคนตำนาน พูดว่าใครจะใหญ่กว่ากันเนี่ย
ตะวันฉายก็ใหญ่กว่าครับ
ตะวันฉายยาวกว่าเนาะ ตะวันฉายยาวกว่าโค้ชบอก <laughs> ยาวยาวยาว ของชนะจนเนี่ยอาศัยลูกแต่งนะลูกแต่งลูกแต่ง กันชนะจนว่ากันใหญ่กว่าเยอะ กันใหญ่กว่าเยอะ ชนะจนบอก
ยาวกว่า
ฮะ
ใหญ่กว่าผมยาวกว่า
แต่กันยาวกว่า
เนี่ยนอนซื้อค่อยแข็งนอนซื้อค่อยแข็ง นอนซื้อค่อยแข็งสอบแล้วนี่โอ้โห
ใหญ่กำปั้นกำปั้น
แต่แค่นี้สั้นแค่นี้
สั้นสั้น
ไม่ถึงกึ่ง
ไม่ถึงกึ่งแต่ของแกนยาวกว่ามันมาเลยเนาะ
แทงทะลุปอดเลย
ปวดนะ แทกทะลุปอดพ่อแม่พี่น้องเอ้ย อีกไม่กี่วันนะครับผม กำลังวัดกันอยู่
ชนะจนเบอร์2เอาเป็นร่องเสี้ยนแบบหน่อยหนึ่ง
ตึบอยู่เลย อันนี้ก็เบียร์
ชนะจนเบอร์2
เบอร์สอง
เสี้ยนแมนเบอร์1 ตึบตึบตึบครับ
คุณบอกเจ้าครับ เบียร์บอกกัน
บอเบียร์